สวัสดีช่วงเย็นๆ ค่ะ ถึงเวลาเอากุ้งขึ้นแล้วนะคะ เมื่อเช้าเรามาดักไว้ ตอนเย็นเราก็เอามาเอาขึ้นนะคะ สะพาน เราเลยสะพานนะวันเนี้ย โอ๊ย ต้องใส่รองเท้าหรอกมั้ง เอาขึ้นยาก รอลุ้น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 ไปด้วยกัน โอ้ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ค่อยถูก อันนี้ไม่ค่อยถูกนะ ถูกนิดนึง ไป เอาเวล ถือรองเท้าให้หน่อย ไปฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้นเลย ทุลักทุเล ตอนเอาขึ้นเนาะ อู้ อันนี้ถูกเยอะอยู่นะทุกคน ทำไมกดไม่หยุด ถูกนะ อันนี้อันที่สามเนี่ย ถูกเยอะเลย ไป ไปกันต่อ ไปไป อันที่สี่ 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 ว้าว ถูกอยู่จ้า ไปกันต่อ โอ้ อันนี้ถูกเยอะจัง โอ้ อันนี้ถูกเยอะ ไป โน่ นี่ อันนี้ออกจากมุ้งเนี่ย ปล่อยลงไป อุ้ย ไป ไหน อันนี้ไม่ได้ใส่เชือกนะเนี่ย อีกอันนึงไม่ได้ใส่เชือก เอา อึด อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยถูกหรอก เพราะว่าน้องจะใกล้จะชำรุดแล้ว ไม่ถูกนะอันเนี้ย ไปค่ะ
ไปไหน
โทษค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเราเอาออกนะคะทุกคน นี่หอย หอยที่เราดักมาได้ เราก็จะเอาออกมาแยกไว้แบบนี้ กำลังสวยเลยค่ะ ใบสะระแหน่กำลังสวยเลย อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บหอยออก คัดแยกออกเนาะ เอาหอยออก โอ้ย ดู หอยกินกุ้ง สองสามตัวอยู่ในเนี้ย โอ้ ต้องงัดออกด้วยนะ เสียดาย ถ้าดักก็พอได้กินอยู่นะคะทุกคน เนี่ย ได้วันละแค่นี้ วันนั้นก็ทำปลาจ่อมละรอบหนึ่ง เห็นไหมทุกคน ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ วันหนึ่งวันหนึ่งได้แค่นี้ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ สดๆ เลยนะคะ นี่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สรุปยอดตอนเย็นค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ มีแต่คลิปกุ้งแหละค่ะ ให้ดูบรรยากาศ ตอนช่วงเย็นๆ